สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษนะคะ Alisa Magician Tarot ค่ะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักของเพื่อนๆชาวเมษ คนมีคู่นะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คลิปนี้สำหรับชาวเมษคนมีคู่คู่กรณีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีคนคุยนะคะสำหรับคนโสดสนิทไปที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปค่ะ การทำนายในครั้งนี้ใช้ไพ่ tarot ออราเคิลและโหราศาสตร์ไทยค่ะ เป็นการทำนายรวมไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หยิบแต่สิ่งดีๆไปนะคะ สิ่งไหนไม่ดีต่อใจทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ แม่หมอเปิดไพ่บางส่วนขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของพลังงานภาพรวมจาก Oracle กันนะคะว่าเดือนนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีเมษของเราจะเป็นเช่นไรค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่ Clear the Past Heal the Present ในเดือนธันวาคมนะคะ ดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระอังคารค่ะ โคจรเข้าเรือนมรณะตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาแล้วนะคะ ในเดือนนี้ยังคงอยู่ในเรือนมรณะค่ะ แต่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ เกษตราธิบดี มันสื่อถึงความมั่นคงค่ะ เนาะ สื่อถึงการที่มีพละกำลังอยู่เช่นเดียวกัน energy ของการที่ดาวประจำตัวอยู่ในเรือนนี้ มันแปลว่าเรื่องของเซ็กส์ เรื่องของมรดก เรื่องของความลับนะคะ เรื่องของความลับ แล้วก็เอ่อเมษเนี่ยอาจจะชาวเมษอาจจะเป็นจุดของการที่ในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยแม่หมอมองว่าดาวคู่ครองคนรักของคุณค่ะเอ่ออยู่ในตำแหน่งอริคือเข้ามาช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่มันคาราคาซังนะคะ ทีนี้ energy ของเดือนนี้ในวันที่หนึ่งธันวาคมค่ะ ดาวศุกร์ดาวคู่ครองคนรักของคุณเนี่ยจะโคจรเข้าสู่บ้านของตัวเองนะคะ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ มีความมั่นคงเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนที่ผ่านมาลัคนาราศีเมษนะคะ คุณจะต้องเคลียร์อดีต ถามว่าทำไมต้องเท้าความให้ฟังนะคะ เพราะว่าเดือนที่ผ่านมาดาวคู่ครองของคุณได้ตำแหน่งอุดมปัสสาวะเกณฑ์จรนะคะ แม้ว่าเข้าเรือนอรินะคะ แต่ในทางโหราศาสตร์ไทยค่ะ เป็นเกณฑ์พิเศษนะคะที่สื่อถึงว่าคุณมีตัวช่วย คู่ครองยังคนคือถึงแม้ว่าเราอาจจะมีปัญหาอะไรกันเนาะแม่หมอมองแบบนี้ยังมีจุดที่เราสามารถที่จะพูดคุยอ่ะพูดคุยนะคะ ช่วยเหลือ support ซึ่งกันและกันได้นะคะ ประมาณนี้ ทีเนี้ยในเดือนนี้มันเป็นช่วงเปิดเดือนขึ้นมาที่คู่ครองของคุณเนี่ยมีกำลังมากขึ้นในบ้านของตัวเองนะคะเอ่อจะเล็งไปที่ลัคนาคุณนะ เล็งกับดาวพฤหัสค่ะ ที่กุมลัคนาคุณอยู่ตอนนี้เขาเรียกคู่ทรัพย์คู่โชคเนาะ เอ่อแม่หมอมองว่าลัคนาราศีเมษเป็นจุดเปลี่ยนนะคะของเขาเรียกอะไรอ่ะของของจุดที่มันเคยเป็นประเด็น จุดที่มันมีปัญหาเนาะนะคะ มันก็มีโอกาสที่ว่ามันสามารถที่จะแก้ไขช่วยเหลือกันแก้ไขปัญหาได้นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเคลียร์นะคะ เคลียร์อดีตแล้วก็ฮีลความรู้สึกของตัวเองนะคะ เยียวยาความรู้สึกของตัวเองค่ะ Through gratitude joy expand ค่ะ มันเป็นช่วงเวลาของการที่คุณจะต้องพยายามโฟกัสไปในเรื่องของสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขนะคะ คุณงามความดีนะคะ เรื่องของ การไหว้พระขอพรนะคะ ดาวประจำตัวเข้าเรือนนี้มันสื่อถึงเอ่อสิ่งเก่าๆเนาะมรดกอะไรพวกนี้ค่ะ เออทีนี้นอกจากนั้นน่ะคุณยังมีดาวพระเกตุและดาววีนัสจรนะคะที่โคจรเข้าเรือนการเงินของคุณและเล็งมายังดาวตนุรักษ์คุณในเรือนมรณะ มีโอกาสที่จะใช้เงินไปกับเรื่องของอ่ะหนึ่งสุขภาพนะคะสองเรื่องของการเดินทางไหว้พระขอพร การบูชานะคะ การทำพิธีกรรมอะไรต่างๆ ตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นเช่นนั้นได้ เพราะฉะนั้นมันมันเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ <laughs> อ่ามาร์กนิดนึง มันเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะเออหากใครที่มีความเชื่อมีความศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ลัคนาราศีเมษด้วยความที่ดาวประจำตัวเป็นดาวพระอังคาร คุณมักจะมีคุณคุณก็จะชอบบูชา <laughs> บูชาพระเครื่องไหว้พระขอพรหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแบบเพื่อปกปักรักษานะคะ ซึ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ ก็ขอให้คุณทำต่อไปในเดือนนี้นะคะ ทีนี้ พลังงานประจำตัวของคุณค่ะไพ่พลังงานตัวตนของคุณได้ไพ่หนึ่งไม้เท้าหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้นใหม่เป็นช่วงเวลาของการ reset นะคะดาวเจ้าเรือนอริอ่ะโคจรเข้าเรือนมรณะตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาแล้วนะคะเนาะทีนี้พอเปิดเดือนเอ่อที่พอเปิดเดือนเนี่ยเขาอยู่ในเรือนสุภะใช่ไหมคะเรือนสุภะหนึ่งถึงเจ็ดแต่จะถอยหลังนะคะเพราะฉะนั้นอริสหัชชะอริค่ะเอ่อในเรือนสุภะสุภะที่แปลว่าการงานบุญนะคะเอ่อการแสวงหาความสุขความสำเร็จและชื่อเสียงให้กับคุณเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหานะคะแต่ว่าเดี๋ยววันที่วันที่สามจะเริ่มถอยแล้วนะคะเข้าเรือนมรณะเช่นเคยอริมรณะก็คือจบจบปัญหานะคะโอเคเอ่อพอวันที่เจ็ดเนี่ยก็จะเข้าสู่เรือนมรณะเต็มตัวเลยนะคะย้ายข้ามราศีเข้าสู่เรือนมรณะเต็มตัวเลยเพราะฉะนั้น ในจุดที่ดีคือแปลว่ามันจะมีการ reset มีการคุยมีการเจรจามีการเริ่มต้นใหม่ในขณะเดียวกันนะคะก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการสื่อสารเช่นเคยเวลาดาวพุธเข้าเรือนมรณะก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการสื่อสารนะคะแต่มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ทำให้เกิดจากการที่ตัวตนของคุณนั้นมีความเข้มแข็งนั่นเองนะคะเพื่อนๆเห็นไพ่หนึ่งไม้เท้าก็สื่อถึงนิมิตหมายอันดีเลยนะคะ เอ่อในเรื่องของความสัมพันธ์แม่หมอเปิดไพ่มามี Knight of Artemis Page of Chalices Eight of Artemis แล้วก็ Seven of Artemis ไพ่ดาบขึ้นมาสามใบ สื่อถึงความเออเดือนนี้มันจะมีเรื่องที่ว่าความเขาเรียกอะไรอะ ความคิดมากนะคะความอึดอัดนะคะเวลาดาวประจำตัวเข้าเรือนที่แปดเนี่ยมันจะมีความอึดอัดมันว่ากลับไม่ได้ไปไม่ถึงบางคนอาจจะมีเรื่องของการทะเลาะกันนะคะมีเรื่องของการทะเลาะกันเหมือนกับความสัมพันธ์เนี้ย จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เก็บความรู้สึกน่าจะเป็นในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะอาจจะเป็นฝั่งเขาก็ได้นะคะที่โอนอ่อนผ่อนตามให้กับคุณแต่ในช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่เขามีกำลังนะคะคนรักคู่ครองของคุณมีกำลังคุณเช่นเดียวกันนะคะมันจะเป็นช่วงเวลาของการที่คุณจะต้องระมัดระวังนะคะดาวไม่ได้ คุยกันนะมันเบียนกันนะคะแต่ใดๆก็ตามมันมีความสุขอยู่ตรงนี้ค่ะไพ่เด็กถือถ้วยนะคะเป็นช่วงเวลาของการที่แบบคนรักคู่ครองของคุณก็ยังคงมีความสุขอยู่นะความสัมพันธ์นี้ยังคงมีความสุขค่ะแต่ว่าอาจจะไม่พูดนะคะเพราะเวลาพูดบางทีมันไม่ค่อยยอมกันนะแม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะความสัมพันธ์ของคุณ Seven of Atomy บางคู่บางคนคุณอาจจะไปเจอไปรู้ไปรับไปรู้ไปเจออะไรบางอย่างไปสืบไปส่องแล้วไปเห็นอะไรบางอย่างที่ไม่อยากจะเห็นนะคะอืมแม่หมอขอขยายหน่อยค่ะ ไพ่เจ็ดดาบคืออะไรเอ่ย เรื่องของการเงิน เรื่องของใครสักคนหนึ่งทำตัวเป็นโสด เรื่องที่ใครคนหนึ่งติดเพื่อน ชอบออกสังคม แล้วก็เอาแต่ใจนะคะ แต่มันเกิดจากความรักนั่นแหละ มันอาจจะเป็นเรื่องของความหึงหวงก็ได้นะคะ อืม ดาวเจ้าเรือนปุตตะ ดาวประจำตัวคุณอยู่ในเรือนมรณะ อยู่คู่กับดาวปุตตะนะคะ ปุตตะมรณะเช่นเดียวกัน มันหมายความว่า คุณอยู่คู่กับปุตตะของคุณเนี่ยคือคู่ศัตรูเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีเรื่องที่แบบต้องเคลียร์นะ <laughs> มันมีเรื่องที่ต้องเคลียร์กันจริงๆนะ <laughs> นะคะ เออ บางทีมันเคลียร์มันก็ยังไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่นะคะ เนี่ย <coughs> หรือบางคนแบบว่าอยากจะอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเอง ดาวเข้าเรือนมรณะแปลว่าคุณอาจจะอยากนอนอยู่บ้านดู Netflix ไม่อยากคุยกับใครเบื่อๆเซ็งๆอย่างนี้ค่ะก็ได้ แต่มันมีความมั่นคงไง บางครั้งบางคราวเราอาจจะรู้สึกว่าภายนอกมันวุ่นวายเหลือเกินนะคะ เราอยู่บ้านดีกว่า เราไม่ออกไปไหนดีกว่า ไม่ค่อยอยากจะคุยกับใครอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคะ หรือบางคนมีการเดินทางไปทำบุญอย่างที่บอกแหละนะคะ เนี่ยก็คือเจอแบบ เนี่ยสามถ้วยนะคะแม่หมอมองว่าใครสักคนนึงไปสืบไปส่องแล้วเห็นว่าอีกคนนึงอ่ะไม่ค่อยเหมือนแบบว่าปลีกวิเวกประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคะ อืม ทีนี้ในเดือนนี้พอดาวมันเบียนกันก็ต้องระมัดระวัง เรามาดูพลังงานในฝั่งของเขากันบ้างนะคะ เขามี Queen of Swords เห็นไหม ตัวตนเขามั่นคง เป็นไพ่ราชินีถือดาบเลยนะคะ เอ่อ จะเป็นช่วงที่แบบ ตัวเขามีความมั่นคง รวมถึง อาจจะมีเรื่องที่เกี่ยวกับ การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาอาจจะกำลังทำบุญ หรือมีเรื่องที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามามีอิทธิพลกับตัวของเขาในเดือนนี้นะคะ พอที่ที่สองดาวเขาเข้าบ้านตัวเอง เดือนที่ผ่านมาคือต่างคนต่างแบบ เขาเรียกอะไร ต่างคนต่าง support กันนะ แต่ว่าอยู่กันคนละที่นึกภาพออกไหมคะ แต่เดือนนี้เขาเข้าบ้านตัวเอง เขามีความมั่นใจมากขึ้น มีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น รวมถึงมีผู้หลักผู้ใหญ่ของเขาที่มีอิทธิพลต่อตัวของเขา เขาอาจจะมีการเดินทางพบปะ พบเจอผู้คน พบ เขาเรียกอะไร เดินทางไปร่วมกับครอบครัวของเขานะคะ พอที่ที่สองเนี่ย ดาวพุธจะมีอิทธิพลกับเขามากๆ ในเรือนสหัชชะ ก็คือสุภะอาจจะเป็นผู้ผู้ใหญ่ฝ่ายพ่อ ฝ่ายผู้ชาย ผู้บังคับบัญชาผู้ชาย หรือคุณพ่อของเขานะคะ หรือที่พึ่งที่เป็นผู้ชาย อย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ เลยมีการสมาคมพบปะกันนะคะ ทีนี้ในตรงนี้นะคะ ดาวเอ่อ ดาวของคุณเนี่ยนะคะ มันไม่เจอกันไง ทีนี้มันจะทำให้แบบว่าเออบางทีเขาอาจจะรู้สึกเหนื่อยค่ะ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยจากการออกสังคมก็ได้ จากการที่ต้องดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ประมาณนี้ ไพ่สี่ดาบสื่อถึงคนที่ค่อนข้างเหนื่อย แต่ยังอยากคุยอ่ะ ทีนี้เราอาจจะเราทั้งคู่อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันก็เป็นไปได้นะคะ อืม ไม่ค่อยมีเวลาให้กันก็เป็นไปได้ แต่แม่หมอมองนะคะว่ามันจะมีความพยายามที่เขาอยากจะคุยกับคุณมากขึ้น ไพ่แปดไม้คืออยากคุย แม้ว่าจะเหนื่อยแต่ก็อยากคุยนะคะ แม่หมอขอขยายเพิ่มเติมค่ะว่าไพ่สี่ดาบคืออะไรเอ่ย ขอขยายสี่ดาบหน่อยค่ะ สี่ดาบคือเก้าดาบ เขาอาจจะคิดมากเครียดเรื่องเกี่ยวกับการเงินเรื่องเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวของเขานะคะ ตอนนี้ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันเรื่องเกี่ยวกับการเงิน ดาวการเงินของเขาเป็นเกษตราธิบดี เป็นเกษตราธิบดีนะคะ เพิ่งจะเป็นเกษตรไง <laughs> แต่อยู่คู่กับดาวคู่ศัตรูที่แบบเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของเขาอะค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะค่อนข้างที่จะกว่าจะได้เงินมาเนี่ย มันก็ต้องผ่านอุปสรรคหรือปัญหาอะไรพวกนี้ค่ะ แต่ว่ามันมีความมั่นคงเกิดขึ้น เขาอาจจะต้องลุยต้องฝ่าฟันต้องบุกบั่นฟันฝ่านะคะ แล้วก็ ตัวเขาเองอาจจะกำลังคิดถึงเรื่องเก่าๆก็เป็นไปได้นะคะ ไพ่หกถ้วย คือนึกถึงช่วงวันเวลาเก่าๆนะคะ ช่วงวันเวลาเก่าๆ ช่วงวันเวลาดีๆที่เคยมีร่วมกัน อยากเริ่มต้นใหม่ อยากเริ่มต้นใหม่ แม่หมอมองว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ตัวเขาอะได้มาตรฐานนิดในเรือนวินาศไง เพราะชิ่งที่สองของเขาเนี่ยเขาอยู่ในเรือนวินาศ มันแปลว่าตัวเขาเองอ่ะก็ค่อนข้างอ่อนกำลังค่ะ แต่ว่าเขายัง support คุณได้ ในแง่ที่คุยอะไรเขาก็โอนอ่อนผ่อนตาม แต่พอเป็นเดือนนี้ตัวเขาเข้มแข็งในบ้านของตัวเองแล้ว แต่มันจะมีเรื่องที่ทำให้เขาต้องเข้าไปปฏิสัมพันธ์เนาะกับที่หมอแม่หมออ่านเมื่อกี้เลยนะคะ มันเลยทำให้ตัวเขาเนี่ยค่อนข้างเหนื่อย แต่เขาก็อยากจะคุยกับคุณ เหมือนกับเขาอะพยายามที่จะหาเวลาคุยกับคุณน่ะนะคะ อยากอาจจะอยากไปเที่ยวก็ได้ค่ะ เออ อยากไปเที่ยว คือแม่หมอมองว่าบางคู่บางคนเขาอยากปลดล็อกตัวเองค่ะ ในเรื่องของสถานะทางการเงินน่ะ เห็นไหม เนี่ย อาจจะเป็นช่วงเวลาของการเดินทาง มีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดต่างประเทศ ในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆ ต้องการที่จะปลดล็อกตัวเองให้เป็นอิสระอะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ยดาวประจำตัวเข้าเดือนวินาศเนาะเดือนที่ผ่านมา ก็ค่อนข้างเครียดคิดมากนะคะ เรื่องเกี่ยวกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ประมาณนี้ ทีนี้ แต่เขาก็อยากคุยกับเราเนาะนะคะ เวลาที่คุยกันกับคุณเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะมีความสุข ไพ่สามถ้วยสื่อถึงคนที่คุณอาจจะเป็นเพื่อนกันค่ะ บางคู่บางคนคุณอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อน แต่เวลาคุยกันมันมีความสุขในขณะที่เวลาที่คุยกันมีความสุขนั้น มันก็จะมีเหมือนบุคคลที่สามที่เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ แม่หมอไม่อยากอ่านแบบนี้เลยนะคะ แต่มันเป็นไพ่ ของไพ่ของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ อาจจะมีของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เข้ามามีอิทธิพล มี impact นะคะ ต่อความสัมพันธ์นี้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าในฝั่งของคุณนะคะ คุณรู้สึกอย่างไร แม่หมอพยายามปล่อยคลิปให้เร็วขึ้นนะคะ ในเดือนนี้ก็พยายาม manage เวลาได้มากได้ดีขึ้นกว่าเดือนที่ผ่านมาค่ะ ในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเดือน October เนาะ เป็นเดือนตุลาคมที่มีดาวย้ายหลายดวงเลย เพราะฉะนั้นน่ะ มันก็เลยทำให้ เอ่อ เราไม่สามารถที่จะ control เวลานะคะ มันไม่นิ่งอะค่ะ ดาวย้ายเยอะ แล้วก็เดือนนี้ก็ดาวย้ายเยอะด้วยนะคะ เพื่อนๆเนาะ เชื่อว่าหลายคนอาจจะกำลังมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะ เมษมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง โดยเฉพาะเรื่องของการงาน แล้วก็เรื่องของการเงินนะคะ เดือนนี้ใช้เงินเยอะนะ เอาดีๆนะคะ เอ่อ เดือนที่ผ่านมาใช้เงินเยอะ แต่เดือนนี้มีเงินให้ใช้เยอะ ใช้ไปเถอะ <laughs> นะคะ เพราะมันมีดาวเกตอะกับดาวยูเรนัสจรอะกระตุ้นในเรือนการเงินคุณอยู่อะ เพราะฉะนั้นอะเงินมันมีให้เข้ามาแต่มันมีโอกาสที่จะใช้ไปเยอะมากนะคะ เนาะ ก็ควบคุมนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราแบบเราโอเคที่เราอยากจะใช้ เรามีมากเพียงพอที่เราอยากจะใช้อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่ แล้วแต่เลย เอาที่แบบว่า เขาเรียกอะไรอะ ตามสบายเลยค่ะ อะไรประมาณนี้นะคะ แบ่งมาให้แม่หมอด้วยนะคะ อ่า มาดูกันค่ะในฝั่งของคุณคุณมีไพ่ Justice นะคะ มี King of Wands มี Eight of Swords มี Ten of Swords แล้วก็ The Star นะคะ คุณน่ะต้องการ คุณมีค่อนข้างที่จะมีจุดยืนที่ชัดเจนในเดือนนี้ ว่าคุณต้องการอะไรในความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ Justice สื่อถึงความยุติธรรม ความชัดเจน ความเท่าเทียม คุณอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันมีความเท่าเทียมกัน คุณอยากให้มันมีความชัดเจนกันนะคะ สิ่งที่คุณกำลังคาดหวังเนี่ยคุณ คุณมองไปข้างหน้าแล้วนะนะคะ คุณพยายามมองไปข้างหน้าแล้วไม่ว่าอะไรมันจะมาและให้คุณเปลี่ยนนะคะ คุณก็พร้อมที่จะเปลี่ยน เปลี่ยนเพื่ออะไร เปลี่ยนเพื่อรีเซ็ตและเริ่มต้นใหม่และมองไปข้างหน้า คุณเองคุณก็ค่อนข้างอึดอัดนะคะ กับสถานการณ์ในช่วงเดือนนี้ หรือในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ มันอึดอัดกลับไม่ได้ไปไม่ถึงขยับอะไรมันก็ยังขยับได้ไม่มากนะคะ แต่ว่า เอ่อ คุณมองเห็นถึง The Star คุณมองเห็นถึง แนวโน้มนะคะ คุณมองเห็นถึงทิศทางที่คุณสามารถที่จะมีทางให้คุณเดินไปนะคะ ในความสัมพันธ์ คุณมีความหวังค่ะ คุณมีความหวังว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ คุณมีความหวังตรงนี้ สิบดาบ คุณเจ็บ คุณเสียใจ คุณอาจจะเคยถูกแทงข้างหลังมานะคะ ในอดีตหรือกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ แต่ใดๆก็ตามค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นมีความเข้มแข็งมากนะคะ ที่จะพาตัวเองไปสู่การเปลี่ยนแปลงเพื่อเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีขึ้น แม่หมอขอขยายขอขยายเพิ่มเติมหน่อยค่ะ ไพ่แปดดาบคืออะไรเอ่ย โอ้โอ Hierophant คุณค่อนข้างอึดอัด อึดอัดเรื่องที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ อึดอัดเรื่องเกี่ยวกับอิสระ คุณอยาก อันที่จริงเมษเนี่ยจะมีความเป็นตัวของตัวเองอยู่แล้วเนาะ แต่ไพ่ The World สื่อถึงว่าบางคนอยู่ในกรอบของความสัมพันธ์ที่คุณยังขยับอะไรเองได้ไม่มาก ทั้งๆที่คุณมีพละกำลังที่เข้มแข็ง นึกภาพออกไหมคะ ไพ่ The World คุณอยากปลดล็อก คุณอยากมีความสุข คุณอยากมีอิสระในการตัดสินใจอะไร คุณไม่อยากที่จะคำนึง คุณไม่อยากจะแคร์ สิ่งที่มันทำให้คุณน่ะ เจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ คุณอยากไปข้างหน้า คุณรู้ว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร บางครั้งคุณก็รู้สึกน้อยใจนะ ทำเท่าไหร่ก็ไม่ดีพอ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณน่ะ รักมากๆ และคุณพร้อมที่คุณจะก้าวไปพร้อมกับคู่ครองคนรักของคุณไม่ว่าจะอยู่ในสถานะอะไร คุณก็พร้อมที่คุณจะเดินไป ไม่ว่าคุณจะต้องสุขหรือทุกข์ คุณก็พร้อมที่จะลุยกับคนรักคู่ครองของคุณ เพราะเมษเนี่ยเป็นคนรักใครก็รักจริงนะคะ แล้วก็เป็นสายลุยด้วยสินะคะ ประเด็นบางทีอาจจะหัวร้อนด้วยนะคะ แม่หมอขออนุญาตนะ เออบางคนอาจจะหัวร้อนได้ง่ายนะคะ เพราะว่าดาวประจำตัวเราคือดาวนักรบนะคะ ดาวพระอังคาร ประมาณนี้นะ คุณพร้อมที่คุณจะปกป้องคุ้มครองดูแลคนที่คุณรัก ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเจ็บสาหัสแค่ไหน บางคนเจ็บสาหัสอึดอัดมาก แต่คุณก็มีความหวังอยู่เสมอว่ามันจะดีขึ้น เพราะคุณจะไม่ย่อท้อค่ะ โอเค เรามาดูกันว่าใน เอ่อ ข้อความนะคะ ที่เขาอยากจะบอกคุณคืออะไรนะคะ คนรักของคุณนะคะ อาจจะเป็นชาวพฤษภนะคะ ชาวตุล ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เน้นๆ energy ของไพ่ธาตุลมขึ้นมาเยอะ ในเดือนนี้มันจะมีความ เขาเรียกว่าความ เอ่อ <coughs> ความ ความเครียดนิดนึงนะคะ แต่มันมีแต่ แต่คุณน่ะจะก้าวข้ามมันได้ค่ะ แม่หมอเชื่อแบบนั้น เพราะดาวพฤหัสค่ะที่ทับลักษณ์คุณอยู่ตอนนี้ พฤหัสคือความใจเย็นค่ะ และก็สตินะคะ สติที่จะบอกให้คุณรู้ว่าคุณจะมีความยับยั้งชั่งใจ เวลาคุณจะทำอะไรนะคะ คุณก็จะทำช้าลงหนึ่งสเต็ปประมาณนี้นะคะ ไพ่พระ ไพ่พระสังฆราช ไพ่ Hermit นะคะ ไพ่ฤาษีมาบ่อยมาก สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะว่าตัวเขาเองอ่ะเคยผิดหวังมาเยอะนะคะ ความรักมันไม่ค่อยสมหวัง เรือนคู่ครองของคุณคือตุล ตุลที่ผ่านมา ย้อนไปเลยประมาณเจ็ดปี ไล่มาเรื่อยๆ ตุลเนี่ยรับบทหนักนะนะคะ รับบทหนัก รับงานใหญ่งานช้างนะคะ รับศึกหนัก เขาเคยผิดหวัง เขาเคยเจ็บมาเยอะในอดีตนะคะ แต่ตอนนี้สิ่งที่เขากำลังตามหา คือเขาก็เขากำลังตามหาครอบครัว เขาอยากมีครอบครัวที่อบอุ่น ตอนนี้ดาวพฤหัสทับรักคุณและเล็งไปที่รักเขา เขาก็อยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่น เขาอยากแต่งงแต่งงาน เขาอยากเจอความรักที่บริสุทธิ์ใจที่รักกันโดยไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไร เขารู้ว่าไพ่หกถ้วย เขาตอนนี้เขานึกถึงวันเวลาเก่าๆ นึกถึงวันเวลาดีๆที่เราเคยมีร่วมกันนะคะ นึกถึงความทรงจำดีๆตอนแรกที่เราเคยคบกันคุยกันมันเป็นเช่นไร มันยังคงอยู่ในความทรงจำของเขานะคะ เขายังคงจดจำมัน เขายังคงประทับใจ และเขายังคง appreciate นะคะ ยังคงรู้สึกว่า เออ เนี่ยแหละ คือแบบ คือความรักที่มันแบบบริสุทธิ์อะไรประมาณนี้ energy ไพ่มันเป็นแบบนั้นนะคะ มีพลังงานของ Hermit ตอนนี้เป็นช่วงเวลาของการที่เขาอาจจะนิ่งๆเนาะในช่วงที่ผ่านมาดาวประจำตัวเขาเข้าเรือนสิบสองเป็นนิจ แต่ตอนนี้เขามีความมั่นคง มันเป็นช่วงของการที่เขาเองก็ได้ไปถามหาคำตอบที่เขามีคำถาม เขาไปค้นคว้าหาคำตอบที่เขาเกิดคำถามขึ้นภายในใจนะคะ ตอนนี้เขาเริ่มรู้คำตอบแล้วแม่หมอขอขยายหน่อยค่ะ ไพ่ห้าถ้วยคืออะไรคะเขาอาจจะไปเจอกับความสัมพันธ์ที่ toxic มา เคยเจอความสัมพันธ์ที่มีทั้งสุขและทุกข์เป็น karmic relationship เป็น toxic relationship ไปเจอกับความสัมพันธ์ที่ติดบ่วงติดห่วง ตัดเท่าไหร่ก็ตัดไม่ขาด แต่พอขาดแล้วอ่ะ มันก็ขาดเลยอ่ะ มันแต่ว่าเขาก็อาจจะยัง คือเขาอยากไปข้างหน้า แม่หมอมองแบบนี้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีรากฐานไม่แข็งแรงนะคะ มามาหายหายรักรักเลิกเลิกนะคะแต่เขาก็พยายามที่เขาจะประคับประคอง แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็ยังเกิดคำถามอยู่เสมอนะคะ สุดท้ายแล้วเขาก็เปลี่ยนแปลงออกมา เพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นช่วงเวลาของการที่เขาต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่ เขาต้องการเจอความรักที่ ที่มันบริสุทธิ์ เขาต้อง เขาอยากเจอใครสักคนหนึ่งที่รักเขาโดยไม่หวังสิ่ง ไม่หวังอะไร ขนาดนั้น ต้องการรักที่อบอุ่น อยากมีครอบครัวที่อบอุ่น อยากมีลูกนะคะ ประมาณนั้นแม่หมอขอดูพลังงานเอาคำสำหรับเพื่อนๆชาวเมษนะคะ คนมีคู่ในเดือนธันวาคม ปิดจ็อบเดือน เอ่อ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อ้าว แม่หมอลืมเปิดไฟ <laughs> โอ้ย อ่านมาจะ <laughs> จนจะจบแล้วค่ะเพื่อนๆ ขอโทษด้วยค่ะ ก็ว่าอยู่ทำไมมันมืดๆนะ <laughs> คิงถือเหรียญ สี่ถ้วย อัศวินดาบ เก้าถ้วย Queen of Swords ค่ะ แม่หมอโชว์โป๊ะค่ะ โป๊ะหนึ่ง <coughs> โอเค พลังงานแล้วคำค่ะ ในช่วงวันที่ เอ่อ วันที่เจ็ดเนาะ ดาวพุธ ถอยหลังกลับเข้าสู่เรือนมรณะ ซึ่งก็คือดาวเจ้าเรือนอริแล้วก็สหัชชะนะคะ การสื่อสารการเดินทาง อุปสรรคปัญหานะคะ แก้ไขได้สำเร็จนะคะ ทีนี้ เอิ่ม <coughs> วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ดาวอาทิตย์ค่ะ ดาวเจ้าเรือนปุตตะจะโคจร เข้าสู่ราศีธนูออกจากเรือนมรณะแล้วนะคะ ในตำแหน่งนี้เนี่ยก็ จะไปเจอ เอ่อ จะรออยู่ตรงนั้นเนาะ เอ่อ ปุตตะไม่มรณะ ก็แปลว่าการทำอะไรใหม่ๆเนี่ย กำลังจะได้รับชื่อเสียงความสำเร็จ คุณอาจจะจบโปรเจกต์หนึ่งแล้วเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ หรือจบโปรเจกต์ที่ทำให้คุณนั้นมีความสำเร็จและชื่อเสียงนะคะ คุณแก้ไขปัญหาได้ประมาณนี้ ทีนี้ เอ่อ ดาวอาทิตย์ในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมค่ะ ปุตตะจะทำมุมตรีโกณกับดาวพฤหัสบดีบนท้องฟ้า ซึ่งคือดาวเจ้าเรือนสุภะ และก็ดาวเจ้าเรือนวินาศนะคะ ที่ทับลัคนาคุณอยู่ตรงนี้มีโอกาสที่จะได้รับโชคนะคะ จากเด็กนะคะ จากคนที่อ่อนกว่านะคะ หรือโปรเจกต์ที่คุณทำ คุณได้รับชื่อเสียงความสำเร็จมีคนยกย่องนะคะ แล้วก็ เอ่อ ได้รับ ได้รับชื่อเสียงอะ <laughs> สุภาพมันคือชื่อเสียงอะ นะคะ ทีนี้ ไพ่คิงถือเหรียญมาเลย สำหรับคนรักคู่ครองของคุณค่ะ ในวันที่ เอ่อ สิบเจ็ด ธันวาคมนี่แหละค่ะ เช่นเดียวกันกลางเดือนเป็นต้นไปจะทำมุมโยกกับดาวคู่ครองคนรักของคุณนะคะ เอ่อ ในมุมนี้ค่ะ มันจะเป็นมุมที่คุณจะมีโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆนะคะ ได้พบได้เจอได้พูดคุยกันนะ แต่ว่าก็อย่าลืมว่าดาวประจำตัวเราอยู่เรือน สิบสอง บางครั้งบางคราวค่ะ มันอาจจะเกิดเขาเรียกอะไรสิ่งที่คาดไม่ถึงก็ได้ อาจจะมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจนะคะ แล้วก็อัศวินถือดาบต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดและการสื่อสารนะคะ แม่หมอมองว่ามีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอได้พูดได้คุยได้เคลียร์ปัญหาอะไรกัน แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการสื่อสารเช่นเคยนะคะ เอ่อ Nine of Cups ค่ะ เป็นช่วงเวลาของการที่คุณมีความมั่นใจตัวเองมากขึ้น ทีนี้ในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมค่ะ ยี่สิบหก ธันวาคม <coughs> ดาวศุกร์ดาวคู่ครองคนรักของคุณและดาวการเงินนะคะ ปลายเดือนเลยนะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิกในเรือนมรณะ ทีนี้มันก็จะไปเจอกับดาวประจำตัวของคุณวันหนึ่งนะคะ ที่ดาวประจำตัวของคุณวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดินหน้าเข้าสู่เรือนสุภะ ดาวเดินไปไม่เจอกันนะคะ แต่ใดๆก็ตามแปลว่า เรายังมีเรายังอยู่ในจุดที่สามารถที่จะพูดคุยนะคะ แล้วก็ร่วมกันแก้ไขปัญหาได้นะคะ ในวันที่ สามสิบเอ็ด วันสิ้นปีดาวพระเกตค่ะ โคจรทับลัคนาคุณคู่กับดาวพฤหัสบดี คู่มหัศจรรย์อภินิหาร คู่แห่งโชคลาภและความสำเร็จ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพื้นดวงส่วนบุคคลของคุณด้วยว่าดาวเกตเดิมของคุณอยู่ที่เรือนอะไร ก็จะนำพาเรื่องนั้นมาที่ลัคนาของคุณโดยตรง ร่วมกับดาวพฤหัสนะคะ ชื่อเสียงของความสำเร็จของคุณจากการที่คุณแก้ไขปัญหานั้นกำลังกระพริบกระพือนะคะ เขาเรียกกระพริบกระพือหรือเปล่าสะบัด โบกสะบัดความโดดเด่นความโชติช่วงนะคะของเมษความปังในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นยาวๆเลยค่ะ แต่ต้องระมัดระวังช่วงปลายปีอาจจะมีโอกาสใช้เงินเยอะ เรื่องของความสัมพันธ์เรามองว่ามีโอกาสปรับความเข้าใจกันนะคะ ก็ ไพ่ขึ้นแบบนี้อาจจะต้องลดทิฐิมานะกันหน่อยนะนะคะ ไม่แน่ใจฝ่ายใดฝ่ายไหนนะ หรืออาจจะทั้งสองฝ่ายหรือเปล่านะคะ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใดๆก็มีเรื่อง keyword ของคำว่าทิฐิมานะนะคะ ก็ถ้าไม่มีและเปิดใจคุยกันเนาะนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมาปรับความเข้าใจกันค่ะนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ หากเพื่อนๆท่านไหนได้รับข้อความที่ไม่ดีต่อใจแม่หมอต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่คือการทำนายรวมไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ หากเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กันด้วยค่ะ ท่านไหนต้องการปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยนะคะ รายละเอียดที่ช่อง description ด้านล่างใต้คลิปค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้านะคะ ปีหน้านะคะ ขอให้คุณโชคดีปีใหม่นี้นะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ